ไปหากินอีหลีได้ซุแนว
ไว้ก่อน ได้ซุแนวเลยค่ะมื้อนี้มาหากินอีหลีได้ฮอดบักหุ่งสุก ได้อีกแล้วค่ะ เนี่ย
โอ้โห
งามเลยกำลังงามเลย
งามงาม
กำลังอ่อนๆแซ่บๆเลยแหละนี่ค่ะ
หักออกอีกลูก เออโอเค ฟังแล้ว
นี่ค่ะ
กดลงลึก
อุ้ยดอกนี่ก็เป็นตาแซ่บแท้
แม่หาไว้ให้นะ นี่ตรงนี้เยอะเลย
อู้หลายตัวนั้นแหม หลายดอกหลายดอก
ลูกจับไหมหรือให้แม่จับลูกจับเลย แม่หาไว้ให้
ต้องเอาเหงามันลงไว้คืนนำเด้อค่ะให้มันได้เกิดเนาะค่ะเนาะ มันได้เกิดให้เรากินใหม่ค่ะ หลายค่ะกำลังเกิดหลายเลย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้เป็นสายไปเลยค่ะ มีอีกค่ะโอ้เกิดมาตรงเหงาตัวนี้เนาะ มีอีกค่ะ หลายค่ะหลาย
ทำขายอยาก
ปุ่นเป็นแถวไปอยู่พี่
ฮะ
เป็นดอกขาวเป็นแถวไปอยู่ปุ่น เป็นดอกเป็นแถวไปเลยค่ะนี่ ยาวไปเลยตัวผุ่นพี่ป๊าดผุ่นพี่ผุ่นผุ่นผุ่นขาวไปข้างหน้าผุ่นเต็มเลย นี่แม่ นี่ ผุ่น หลายค่ะหลาย พี่พามาเมือง นี่ค่ะโอ้ มันเป็นแถวมาพี่ตัวนี้ไหม โอ้เกิดดีอยู่ค่ะนี่
ได้ยังแม่สั่งให้ไหม
เกิดดีอยู่เป็นดอกดีอยู่ค่ะ พาพี่น้องมาเก็บดอกกระเจียวด้วยค่ะมื้อนี้ ของแซ่บค่ะของแซ่บหายากค่ะ มา โอ้ได้หลายแล้วตัวนี้เนาะ อย่างหลายเลยน้องปาล์ม นี่ค่ะ ดอกกระเจียวเพิ่นปลูกไว้นำสวนเพิ่นค่ะเพราะว่า
ไม่อีกลูก
นำโคกมันหาบ่มีแล้วค่ะก็เลยต้องปลูกกินค่ะ
นะแม่จับให้
แซ่บเด้ค่ะนี่ อืม นี่ฮอดมะขามเทศ กำลังงามเลยพี่ นี่ค่ะดอกกระเจียวปลูกไว้อยู่สวนเพิ่นค่ะ อย่างหลายเลยค่ะออกดอกหลายอยู่ ในโคกมันบ่มีแล้วค่ะมันหายเบิดแล้ว
หน้าสวนนี่
ต้องเอามาปลูกเอาไว้ได้กินเอาค่ะ
เอานี่เอา เอามานี่ก่อน
นี่ล่ะพี่ปาล์ม ถมไว้อย่างดี
มาแล้วมันจะได้ หาแสง
นี่ค่ะเพิ่นกำลังสับอยู่ค่ะ มะขามเทศพร้อม
ไม่ออกดอกเลย ไม่ต้องขุดดินออกก็ได้หรอกเสียทุกอย่าง โอ้หาได้เต็มกระตาเฮ็ดได้นี่
นั่นว่าหลายเลยเดะนี่ พี่เจียมกระตาแล้วค่ะ
อ้าว เอาเด้อ
นี่ล่ะค่ะพี่น้องดอกกระเจียวของแซ่บ
ยังไม่ค่อยมีจ้านะ ดึงอีกแล้ว หมดยัง นะ
โอ้เห็ดก็เกิดอ่ะ
เห็ดก็เกิดเห็ดก็กำลังเกิด
เห็ดอิหยังล่ะ
เห็ดเพิ่นเอาเชื้อเห็ดมาเพาะหลายอยู่เห็ดป่าเอ้ยเห็ดปวกเห็ดอันนี้
ติ
แม่กวาดเห็ดไปด้วยเลยนะ เมื่อกี้อะ
ไม่นี่มาเก็บอันนี้ เนี่ยตรงนี้แต่ไหน
โอ้งามคักเนาะพี่น้องเนาะ ดอกกระเจียว
เห็นต้นผักหวานเขายัง
ฮะ
เห็นต้นผักหวานเขายัง
ไหนต้นผักหวาน
เดี๋ยวกำลังเปิด
อืม หมดแล้วติทางนั้นปี
โอ้นี่ดอกมันตรงนี้ มันแหละสุดแค่ต้นนั่นแหละ
อืม
สุดแค่ต้นหมกม่วง บ้านยานวลนั่นแหละ
โอ้แบ่งมาปลูกเนี่ย
งามอยู่ปลูกโอ้ดอกยางงามเลยดอก
อืม งามพอดีเลยตัวนี้เนาะโอ้ยพี่ โอ้ยพี่น้องดอกนี้อย่างงามเลยค่ะ
หอมหอมซับขึ้นละหวยหวยเลย
โอ้ ย หอมห่วยๆเลยค่ะนี่ โอ้ยแต่แซ่บแท้เนาะ อืมพี่น้องอะใส่กระตาก่อน น้องปาล์มใส่กระตา
ไหน หอนอีกแล้ว
อืม
อ้ายลูกชาย
เอาก็ได้อยู่นี่ เวลาหมด
บ่ขึ้นหวยไปไหนมาไหนจะเทื่อนี่
อืม ปลูกทุกอย่างค่ะอยู่ในสวนเพิ่น ปลูกฮอดผักหวานค่ะปลูกไว้ถ้ากินค่ะดอกกระเจียวก็มีค่ะ
ปลูกแน่ปลูกแน่
เนี่ยค่ะวิถี ชีวิตบ้านๆค่ะมีความสุขเนาะค่ะเนาะ
บักม่วงออกล่องออกล่องออกล่อง
ได้เข้ารั้วเข้าสวน นี่ค่ะบักม่วงเพิ่น เข้ารั้วเข้าสวนมีซุอย่างซุแนวไว้ถ้ากินค่ะมีบักม่วงมีหน่อไม้โอ้ มีดอกกระเจียว นี่ค่ะ ชีวิตบ้านๆบ้านเรามีความสุขหลายค่ะ สวนเพิ่นมีซุอย่างเด้อค่ะนี่อุ๊ย
นี่ไงดอกมันไม่เจอแล้ว
ค่ะพาไปหาโต พาไปหาดอกกระเจียวต่อค่ะ อู้หลายตัวแล้วเนาะ ไปๆมาๆสิได้เต็มตาอีหลีตัวนี้
แต่ว่าทางนี้มันยังเป็นแบบต้นปีแรกอะ ต้นมันก็น้อย
สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะ เนี่ยค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเป็นคลิปพิเศษค่ะปกติก็สิลงเกี่ยวกับรถไถแหละค่ะแต่ว่ามื้อนี้ดอกกระเจียวออกค่ะดอกกระเจียวออกเลยพากันมาหาเก็บดอกกระเจียวค่ะอยู่ในสวนเองนี่แหละค่ะอยู่ในสวน สวนพี่ป๋าค่ะ หมอป๋าค่ะหมอป๋าเพิ่นเป็นหมอเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดทุกอย่างคือกันค่ะสวนเพิ่นก็มีซุแนวไว้แต่อยู่ไว้แต่กินเนาะค่ะเนาะ ชีวิตบ้านๆค่ะมีความสุขหลายค่ะ นี่แหละค่ะบ้านข้อยเอิ้นดอกกระเจียวเด้อค่ะนี่ ยางหอมเด้อค่ะแก้วป่นกบป่นอันนี้เนาะค่ะเนาะป่นอึ่งป่นกบนี่ค่ะหลายอยู่เด้อค่ะนี่แต่ว่าอันนี้มันมีอันผักไอ้ บักขามเทศอยู่ข้างเทิงซื่อๆเดี๋ยวเอาบักขามเทศออกให้เบิ่งค่ะนี่โอ้หลายก็ได้ครึ่งกระตาเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะคลิปนี้คลิปพิเศษเนาะค่ะเนาะ คลิปพิเศษพาพี่น้องมาเมืองมาเก็บดอกกระเจียวนำกันค่ะ ความสุขบ้านๆค่ะสุขหลายค่ะนี่มีความสุขหลายได้มาจังซี่ค่ะนี่ ปลูกกินเองค่ะปลูกกินเองนี่ แก้วป่นค่ะแก้วป่น นี่ค่ะสวนเพิ่นมีซุอย่างซุแนวมีหน่อไม้นำเด้อค่ะนี่ เพิ่นปลูกหน่อไม้ไว้พร้อมมีกอหน่อไม้หลายกอเลยตัวนี้ อู้มีผักหวานพร้อมมีบักม่วงพร้อม ซุอย่างเลยค่ะ เพิ่นเอาอึ่งมาปล่อยพร้อมเด้อค่ะนี่ อึ่งเพิ่นก็มาปล่อยไว้สวนเพิ่นมีซุแนวเลยค่ะ อ้อ ดอกกระเจียวเพิ่นก็กำลังเป็นดอกค่ะ แจ่วป่น นี่ค่ะ โอ้มันเป็นดอกไปหมดแล้วตัวนี้ นี่ค่ะดอกกระเจียว
ห้างหมดแดงบ่ได้ขายห้างหมดแดงห้างหมดแดงก็เลี้ยงไว้
มดแดงเราก็เลี้ยงไว้คือกันค่ะไหนหางมดแดงล่ะพี่ เพิ่นเลี้ยงฮอดมดแดงไว้พร้อมเด้อค่ะนี่โอ้ย ดีดีค่ะดีนี่ดอกกระเจียวเพิ่นค่ะ นี่ค่ะเกิดพอจ้อเพเจ้เลยอู้งามค่ะงามงาม มันสุดละตินะนี่พี่
สุดเลย
เต้ปลูกไว้สุดเลยบ่
อืม
นี่อีกดอกหนึงนี่ นี่ นี่ค่ะ กระเจียวดอกกระเจียวดอกกระเจียว นี่ค่ะโอ้ยางงามเลย
อันนี้ปลูกปีที่แล้ว
อันนี้เพิ่นปลูกปีที่แล้วค่ะเพิ่นเอามาปลูกปีที่แล้วเพิ่นได้กินแล้วค่ะดอกกระเจียวค่ะ ค่ะ
อืม ผักหวาน
มาค่ะพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นหาดอกกระเจียวในสวนเพิ่นค่ะ
นี่ได้หลายเลยดูนี่
อู้ได้หลายเด้นี่พี่ฮะ
ได้หลายเลยดูนี่
ได้หลายแล้วเด้นี่ครึ่งกระตาแล้วนี่ งามคักค่ะ งามหลาย เนี่ยค่ะครึ่งกระตาแล้วค่ะ โอ้งามคักค่ะ ข่อยสิอ่อนหลาย แซ่บหลายจ้า โอ้ย
สาธิต เรียบร้อย ขายยัง
ใส่น้องปาล์ม สิเตรียมตาแล้วค่ะพี่น้อง เอาบกขามเทพออกแล้ว ออกจากกระตาแล้วเด้อขามเทพมันมาปนกันเอาออกก่อน
เอาไหม
นะพี่มา นี่ค่ะ ใส่กระตา โอ้ยอย่างดีเลยค่ะปลูกไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ สวนเพิ่นมีซุแนวค่ะมื้อนี้พาไปมานำเพิ่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิมาสับดอกกระเจียวข้อยก็เลยแล่นขึ้นรถนำเพิ่นอยากเห็นสวนเพิ่นค่ะ ดอกกระเจียวหลายอีหลีค่ะสิเต็มตาแล้วค่ะ นี่ค่ะก็เลยลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะอุ้ยแซ่บค่ะของแซ่บของหายากของแซ่บค่ะ ปามาใส่โอ้ย ดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นปลูกไว้กินจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มีซุอย่างเลยค่ะเพิ่นเลี้ยงฮอดปลูกอันมดแดงไว้แหมค่ะ โอ้ยอย่างดีเลยเด้อค่ะนี่ นะคะได้หลายแล้วค่ะได้หลายแล้ว นี่ นะพี่ปามถือพี่ปามที่ถ่ายรูปอย่างงามเลย
ไปดูข้างนี้ไหม
ไหนเอาเมืองไว้ไปเมืองให้หมดนั่นเดี๋ยวพี่
หรือจะไปข้างนี้ดีกว่า หนูพ่อบอกว่าทางนี้มี
เนี่ยผักหวานเพิ่นก็มีค่ะ
ใช่ไหม
อู้อันนี้งามแล้วตัวนี้พี่
นี่
นี่อู้หลายต้นตัวนี้ค่ะผักหวานเพิ่น
เออมาเสียนะ
เจ็บหยังผักหวานนะ
นี่
โอ
ไอ้ไม่ใช่น้องฮันดอกไข่มดแดงนะ
้ เออเดี๋ยวให้ไปยันหนองเราไปสู่ไข่มดแดงมาแกงใส่ก็ยังมาเก็บเด้อพี่ เดี๋ยวเราไปสู่ไข่มดแดงให้ก่อนมีเป้งพุ่มไม่เป้ง
น้องป้อมอย่าไปเขี่ยขนาดนั้นลูกติดต้นผักหวานนี้ด้วย พ่อบอกว่ามันมีหลายหน่ออยู่ดอกนะ วันนั้นเราก็หา
โอ้พี่เก็บสิเต็มกระตา อย่างหลายเลยค่ะ
ไม่ว่าอยู่แถวไหนเนี่ยอยู่ไหน
นี่สวนเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำไว้พร้อมค่ะมีกระท่อมน้อยพร้อมเด้อค่ะนี่ มีกระท่อมน้อยอย่างเป็นตาอยู่เลยค่ะนี่สวนเพิ่น มีกระท่อมน้อยพร้อมมีห้องนงห้องน้ำพร้อมค่ะ
ก็ถ่ายข้างในก็ท่อง
เฮ็ดไว้ โอ้นี่ค่ะมีซุอย่างซุแนวค่ะบักมี่ก็มีค่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย โอ้พี่มันใกล้สุกแล้วตัวนี้ บักมี่มันตาตีแล้วพี่ นี่ บักมี่มีแต่หน่วยงามๆเลย นี่อย่างหลายเลยค่ะบักมี่ก็มีสระเลี้ยงปลาก็มีค่ะนี่ โอ้ ดีดีดีค่ะ มีครบเซตเลยค่ะนี่เพิ่นเฮ็ดกระท่อมน้อยอย่างดีเลยค่ะ ต้นแคก็มี
แม่น
มีดอกแคมาพร้อมค่ะนี่ค่ะโอ้มีซุอย่างเลยค่ะสวนเพิ่นโอ้ นี่เด้สมพอเขาว่าให้เฮ็ดอันนี้เนาะพี่เนาะ เศรษฐกิจพอเพียงอันอิหยังเกาะ อิหยังเกาะรึพี่ อิหยังเกาะอันนั้นอิหยังแหม โคกหนองนานั่นแหมเขาเฮ็ดจั่งซี้แหละเนาะ เนี่ยค่ะ
ตอนแรกมาเก็บเอาผักแห้ง
ได้เต็มตาแล้วค่ะ กลับบ้านก่อนค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะเต็มตาแล้วสิไปป่นป่นกบป่นอึ่งแก้วอู้อย่างแซ่บเลยผักหวานเพิ่นก็มีเดี๋ยวมื้อหลังไปสู่ไข่มดแดงมาเก็บผักหวานไปแกงใส่เนาะค่ะเนาะ
หน่อไม้
เดี๋ยวมื้อหลังพามาเก็บผักหวานค่ะพามาเก็บผักหวานพาไปสู่ไข่มดแดงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอันนี้คลิปพิเศษเด้อค่ะเด้อปกติก็ลงเกี่ยวกับรถไถเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคลิปนี้คลิปพิเศษ คลิปพิเศษเพิ่นมาสวนเพิ่น ได้อย่างหลายเลยพี่เต็มตาเลย
เจ้าของสวน
พี่มาเมืองพี่มาเมือง เต็มตาอีหลีเลยพี่ ได้ปกหลายเลยนี่พี่เมืองว่ะ มากำลังอันนี้ก็มาโดนแล้วมาเก็บจนว่าซับจนว่าอ้อมสวนล่ะ นี่แหละค่ะเจ้าของเพิ่น
เอ๊สุดยอด
นี่เพิ่นเป็นคนปลูกไว้ค่ะอย่างดีเลยค่ะนี่ค่ะนี่เจ้าของเพิ่นค่ะ
ได้ดอกปลามาแต่ใส่ละนี่
อันนี้จุดเดินของพี่นี่วะ
แม่ดอกกระเจียวยังดีได้หลายบ่
ก็หลายนี่วะทั้งเทิงนี่
เอ๊สุดยอดเลย
โอ้ยชีวิตเต็มตาเลยค่ะ
นี่แหละ
นี่แหละค่ะเพิ่นเป็นคนปลูก
ทำอยู่ทำกินครับทำอยู่ทำกินสุดยอด
เนาะเพิ่นปลูกไว้ทุกอย่างผักบุ้งผักหวานเพิ่นก็มีค่ะมื้อนี้มาชมสวนเพิ่นค่ะ
ได้กระสัน
อันสวนอันฟ้าหยาดค่ะสวนฟ้าหยาด
สวน "ต้นปาล์ม
สวนน้องปาล์มฟ้าหยาดค่ะนี่ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาอันพี่น้องมาเก็บอัน
ยอด เดี๋ยวผักหวานเด้อบัดนี้
ผักหวานเพิ่นไปแกงใส่ไข่มดแดงค่ะ
ผักหวาน
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
เห็นบ่หลายดอกอยู่ในข้างนอกนี่